พี่น้องเอ้ย ไผ่ว่าเมืองอีสานเสาบ่เคยเหงามีแต่มวลอยากเชิญชวนพี่น้องมาฟังร่วมห่วมกันอันว่าดนตรีนั่นก็ล้วนแต่มรดกตกถอดมาสู่เฮาตั้งแต่ข้าวโบราณคุณ อย่าลืมคุณรักษาไว้สืบต่อไปความมวลซืนอีสานเฮาสิราบรื่นเมืองบ้านสิซุ่มเย็นเสร็จแล้วพี่น้องเอ้ย กราบสวัสดีท่านแขกผู้มีเกียรติผู้นั่งเบียดนั่งแง่เป้าแลผมถึงไม่หล่อไม่เหลาเจ้าคลมแต่ตัวผมไม่หล่อก็เล้าใจ แม้ไม่สวยไม่งามก็ตามเถิดแต่ก็เกิดจากครรภ์มารดาหนาไม่ได้เกิดจากโกนแตะโกนดูมานะ ผู้ใดเลย นะครับ ครับผมก็ขอสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ กับคงสีปีที่ผ่านมานะครับเนาะกับคงสีได้ เห็นการแสดงนะครับของวง หมอลำนะครับหมอลำ <laughs> ปีที่ผ่านมานะครับก็ถุงปุ๋ยบันเทิงศิลป์นะครับปีนี้ไม่มีอะไรครับโอ้นักดนตรีหมอลำไม่อยู่นะครับหมอลำไปหมดแล้วนะครับ <laughs> พระเอกหมอลำก็ไปตัดอ้อยไฟไหมนะครับ <laughs> นางเอกก็หนีไปกับพระฤาษีตั้งแต่ปีกายนะครับ <laughs> มีลูกด้วยกันแล้ว2 คนนะครับ ตกมาปีนี้เหลือแต่พระเอกใหญ่นะครับ <laughs> กิจการนักเรียนก็คงจะไม่มีอะไรนะครับนอกจากพระเอกใหญ่นะครับ ฉากต่อไปเด้อพี่น้องคือสิพบพ่อกับพระเอกใหญ่ นะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับพระเอกใหญ่ หลังเป็นเกี้ยนเสถียรใสสัตตาครับ ว่าพี่น้องนี่แหละครับพอไปย่าปีไก่นะครับตกมาปีนี้เถ่าก็เก่านะครับ
สวัสดีน้องพี่น้อง พ่อและแม่ทั้งหลายทั้งคุณตาคุณยายผู้มาฟังนอนรับเลือง อดสาฟังไงสอดแจ้ง
ตบมือนะครับ
ต่างได้ซอยกำลังใจ แนวใจประทันสันแต่เที่ยวไปยามตน
โอ้สวัสดีจะมานะครับไอ้พระเอกไงนะครับเดี๋ยว ไม่หมอลำมาครับเนี่ย
มาล้ำครับ
เอ้า หมอลำมันได้คือมีหมอแคนมานำหน่อยเนี่ย
หมอแค้นโอ้ยไปทางไหนเนาะหมอแค้นเนี่ยมาทำไม
เอามีหมอแคนมานำมาครับมือนี่
มีครับ
เอาเอิ้นมาแม่หมอแคนเจ้านะเอิ้นมา
หมอแค้นมาทำไม ห่วยมาทำไม
ห่วย
ห่วย เอ๊
ผมมีหมอแคนมานำครับนะครับ
เห็นไหมมา
มีหมอแคนมานำ
หมอแค้นข่อยเด้าก็เป็นเนี่ย
เอ้าหมอแคนมาครับนี่หมอแคนมาครับ
ครับหมอแค้น
โอ้ยมามันนายพันยิงหัวรถไหม
หมอแค้นเนี่ยหมอแค้นข่อย
หน้าตาไหม เอาไหมครับหมอ
แล้วมีก่อนว่ามีด้านหลังทำมงพ่อได้อยู่เพียงเห็นหน้าอื่นว่าสู่หัวใจหมู่แม่นพี่ชาย กันเติมแต่งพี่ขี่ไล่ อยากอายเพื่อนผู้มาเห็นเป็นน้ำสิ้นของตัวเที่ ยวรับละกำโอ
โอ้เป็นยังไงครับกิจการนักเรียน
โสตกลงทั้งเป็นใหม่ทำไมใจนอนเดียวกะล้มเกี่ยวกันยัง
โอ้หมอแค้นหมอแค้นเอวดีเอวดี
จิตใจพี่ยังรักไก่จิตสักยังอยู่ยัง ขนางยิ้มเป็นอิ่มสวงเด้ แฟนๆเอ้ย
ขอเสียงสวดๆนะครับ
เอ้าหมอแค้นข่อยนี่ล่ะ หมอแต่รับผู้เดียวบ่ฮะเนี่ย
เมื่อนี้การกิจการนักเรียนเขามีการแสดงซ้ำนี่บ่ครับ
การทำนี่แหละครับ
โอ้ปีดีเนาะเข่ากาแรงน้ำกาแรงหมอลำเลยบ่ได้ไปออกหาลำจากแข่ง
เอาปีนี้เอาหน่อยๆแค่นี้ละ แมน บ่ได้ออกไปทางไหนจัก
โอ้
เถื่อเป่าแต่อยู่นี่ล่ะ
พอพญากับกระเท่าไปนะ
แมนอยู่พอพญากับเฒ่าแล้วปีนี้ก็ได้
กิจการมีซ้ำนี่บ่ เอ้าของสิมีซ้ำนี่บ่กิจการนักเรียน
มีเท่านี้ล่ะครับ
สิบ่ได้ขอลาพี่ลาน้องซ้ำนี่บ่เขา
ขอล่ามันตัวมันบ่มีอย่างเด้
นะครับ
มีสำเร็จกิจการนักเรียนมันมา
เอาไปเอาลงหัน ไม่ผู้ใดมาผู้ใดมาเดี๋ยว
ว่าบางขีดยา
ท่านหมอลำท่านหมอลำผู้ใดมาละบาดเนี่ย
ขี้เหล้า มีแต่เมา
เสียงไผล่ะเสียงไผล่ะเสียงไผล่ะ
ขี่เมาข่อยมาแต่ใส่นอบัด
สั่ง
ที่เรา
เอา
เมาอยู่ใน
ไปหน้ามาเนี่ย
ตลาด
ไม่
บ้านเป็นงาน เดี๋ยวเขามีการกินเหล้า
เดี๋ยวเศร้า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 
ใครก็ไป นั่งเฝ้า
เศร้าเศร้าเศร้า พอจบ เอาเจ้าเป็นไผขี่ม้าวันใส่น่ะนะ
ข่อยก็บ่ได้เมาด้วยข่อยกินสามกลมข่อยบ่เมา
ไม่บ่เอาบ่เมาพยังเสียครับ
ผมเสียจังไดมันหนักผัก
<laughs> พามาจากทางไหนเนาะครับเนาะสาธุเด้อองค์พระใหญ่ผมตะเคยเห็นเกิดมา
อันนี้บ่
ครับผม
บ่ฮู้จักบ่นี่
ได้มาจากไหนเนาะครับ
สมเด็จ
โอ้สมเด็จมาจากทางไหนครับผม
กาฬสินธุ์
<laughs> นะครับ
บ่ฮู้จักบ่สมเด็จกาฬสินธุ์
โอ้ยมาเกิดมาผมตะเคยเห็นหมอแค้นเบิ่งนู้นเนี่ยเบิ่งนู้นเนี่ยไปทางเนี้ยไปทางเนี้ยสมเด็จไง
เคยเห็น
โอ้ยเงินไหน
สมเด็จอยู่กาฬสินธุ์
เบิ่งดีๆคือยังคล้ายๆอยู่วังสามหมอครับนี่
สมอบ่
คือยังพระไอ้โต่งนางพญาเนี่ยครับ
โอ้
ว่ามันสำนักเดียวกัน
จะไปบูชาน้ำเล่าล่ะโต่งนางพญา
โอ้เป็นอัน เจ้าขึ้นมามั่วทุกที่เขาให้ยังเขาแสดง
บ่ได้มั่วนี่ข่อยได้การอยู่นี่ข่อยได้การอยู่
นี่ หมอรับไงหมอรับไงนี่หมอรับไง
ข่อยได้การอยู่
ไปลงไปลงไปลงไป ลงไปลงไปโอ้ยขี่เมา
ข่อยได้การอยู่คือสิว่าข่อยเมา
การไหนเนาะครับการไหนนี่
อากาศข่อยเจ็บไปอยู่หน้าโรงเรียนแหม
เอ้า <laughs> ปาดใส่ท้องไงป่านนี้คือสิมันมีเงินมีหนามีตาเนาะครับเนาะ
ไว้มาธรรมดาแล้วครับยกธงบูมันเนี่ย
โอ้ท่านเศรษฐี
จกถงไม่ใช่จกถงธรรมดาครับเมียงหำเล่นเฉยๆนะครับ
บัดโทษ อันใครถามนะครับ ท่านเศรษฐีครับอันเป็นจังไหนมาจากไหนเนาะครับคือในย่างขึ้นมาถึงนี่เนาะ
ครับ ปาดตัว ยางขาขวาออกหน้าขาใส่ไปแล้วครับ
ปาดทัวปาดตัวอันเม่นจากได้แล้วไหนเนาะครับนี่เนาะมือนี่
อันได้ยินเขาว่าเราระวังสามหมอนี่มีตรงมีสุ่มตรงนี่
ฮะ
อันตรงนี่
ตรง
มี
ครับผม
ของขังมันมา
โอ้ยหลายครับของขังว่าสิเป็นกุมารทองกุมารดำครับนางกวักกะมีครับ
ว่า
ว่าสิเป็นพระครับ
โอ้ ย แต่ถ้าอันหอยอยู่เด็กว่าธรรมดาได้
ท่านเศรษฐีอยากได้แบบไหนเนาะครับเนาะนี่ อยากได้แบบไหนเนาะครับ
ฮะ อันอยากได้เนี่ยมันไม่ซุ่มขอบเป็นละของขัง
ของขังของขัง
มีบ่มีบ่
มีครับมี
มีบ่
ของขังครับ
อันนี้ขังยังนี่
ขังป่าครับ
โอ้ยอันนี้ขังป่ามันป่าซิ่วตัวนี้
เอาปะ ว่าเอาปะครับเอาของบำรุงร่างกายปะครับผม
ไว้ น้อยน้อยน้อยนี่แน่นี่บ่
โอ้ยกิจการมีเบิดครับแบนครับแบนแบน
ของบำรุงร่างกายอันนี้แบนบ่
แบนแบนลังนกครับ
โอ้แล้วนี่อันนี้
นี่
นกอะไรคะนี่
ยังไม่สกัดเลยครับมีห้อขี้ <laughs> ขนก็มี
ตามเอ้ยนกกระจอกเป็นนกชนิดหนึ่งต้น
ว่า เอาปะครับ
ว่าเอานกกระจอกว่าเอานกกระจอกเทศ
เสียดายนี่เสียดาย
มีบ่ขังขังอีหลีมีบ่มีบ่
ให้ปรึกษากันก็ได้ครับ
ขังขังอีหลีมีบ่
ตัว
ป้าตัว
เอาเงินเสียที
มันธรรมดาเนี่ย
เอินมาเอินมา
เดี๋ยวมาไม่ได้อย่างเดียวไม่ได้อย่างกูซ่ามาเด้อพี่น้องเด้อ
กุมารมากุมารมา
อัน
ตัวเอาเงินเสียที
เดี๋ยว
อันนี้กุมารไหมครับผม
เห็น เดี๋ยว
ครับผม
ให้ถามนะพออาวุธไปใส่
โอ้ยเราใส่หมวกกันนะครับ
อันเราอยากบูชาว่าสมเด็จนี่พิมพ์นิยมด้วยนี่ พิมพ์นิยมนี่ครับนี่
โอ้ติดตัว
มันธรรมดาเลยครับนี่
ครับผมอันท่านเศรษฐีครับ
เนี่ย
เราเศร้าเล่นผ้าแล้ว
ท่านเศรษฐี
นะ
มีกุมารเอาวะครับกุมาร
กุมารรุ่นไหน
โอ้ยดุนพิมพ์นิยมครับกุมารคือกัน
กุมารเหรอ
สุดยอดเอาวะ
เอามาเบิ่งเอามาเบิ่ง
เดี๋ยวผมเปิดมาให้
มาเบิ่งมาเบิ่ง
ว้า
กุมารรุ่นไหนมาเบิ่งด้วย
ว้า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 
โอ้ยกุมารรุ่นไหนวะ
มาแล้วกุมารผม โอ้ตายตายตายเอา
โอ้ย
โอ้
เศร้า
แบบไหนเนี่ย
เศร้าจังหวัดเศร้า
โอ้ กุมารง่อยมาครับ คือจังไหน โอ้ยกุมารกับกุมารง่อยบาดเดียว
แม่มึงนี่
โอ้ตายตายตายโอ้ มันเหลือตัวแต่เนาะมึงเห็นกระเห็นเนี่ยเนาะเหลือตัวมุก
อย่างนี้อย่าง
โอ้ยเอานี่แหละครับกุมารของแท้ครับจากเขมร
ฮะ อันบอกสรรพคุณมันดูมันเป็นยังไงกุมาร
อยากได้ไหมครับ มึงอดเอาเด้อเพื่อเงินเพื่อเงิน นะครับ
กุมารมันเป็นยังไง
โอ้ยนะครับศักดิ์สิทธิ์ครับศักดิ์สิทธิ์ สักทองคาถาบาทเดียวครับอิติปิอิติปิปิปิ
อิติปิอิติปิปิปิ
ครับโอ้ลูกปากงางครับแก้วโอ้โห
ว่า โอ้มันธรรมดาตัวนี้ไหม
มากกว่าครับมากกว่าท่านเสียตีเอาวะครับเอาวะเอาวะ
ว่าเดี๋ยว
ว่าอยากได้บอกมัน
หาเทียห้างทองผิดดิ
โอ้มันง่อยโคตรบอกครับ
อีปิอีปิโตจังที่ว่างไหน มันที่ว่างไหนบ่เนี่ย
เอาว่าแบบนี้เอาว่าบ่มากกว่าอู้
ไม่
ไม่ เฮ้ยลงไปก่อน
อันระดับเข้าเนี่ยใส่ บ่
ให้บอกเลย
ป้าดเมียกับเมียเนาะ
โอซาเอาไปเอาไหม
กูมันลูกครึ่งเนาะ
กูมันไม่เอาครับ
กูมันลูกครึ่ง เป็นผู้ใส่ว่าแมนผู้หญิงว่าแมนผู้มากเหรอเนี่ย
ครับผมท่านเศรษฐีครับ มันก็ยังมีแหละยังมีพระครับ
พระอะไรรุ่นไหน
โอ้ยพระครับสามครับ ศักดิ์สิทธิ์ครับ
ศักดิ์สิทธิ์
พระวัดดังครับ
เอาลองมาเบิ่งด้วยมาเบิ่งด้วยมาเบิ่งมาเบิ่ง
โอ้ย มาเด้อเอามาเนี่ยครับ โอ้เมสซี่มาผม
แมสซี่ แมสซี่ฮะอุ้ยแมสซี่จะมีที่มาปวดผมเลย
อันเป็นอะไรครับเป็นอะไรครับพระมักปะครับ
อันของแท้ว่าพระเนี่ย
องค์นี้ตาเด่นทั่วราชอาณาจักรครับผม
ว่า
อยู่วัดไหนก็ได้จักวัดครับ
เป็นยังไง
ศักดิ์สิทธิ์เนี่ยครับ องค์เงินซองผ้าป่า นะครับ พระเทศได้อยู่ดิ
ว่า
กองซ่องกฐินพ่อ
เดี๋ยวเด้อกันว่าของแท้นี่ให้ซองมึงจะบาดเลย
เอาเลยครับตามสบาย
ซองมาเลยไอ้ซองมาเนี่ย
เอาเลยครับเอาเลย
บาทนี่ตัว
อู้มาไหนนะครับ
เพราะธรรมดาได้กันหัวเหลี่ยมมาก
จังไหนครับนี่
ๆขันมาเป็นร่องก็เป็นพ่อ
ศักดิ์สิทธิ์แท้ครับศักดิ์สิทธิ์แท้
อันที่มาซอง
ซองกับ ตามสบายครับ
ลงทั้งไตนี่
เป็นอะไรเนาะครับ
ว่าเป็นหลวงพ่อดิ
เป็นอะไรครับ
มีแต่ประหลัดชิก
พระแถมประหลัดชิกครับ
โอ้ยพระยังไงยังเหรียญประหลัดชิกบาทนี่ดิ
เอาปะครับองค์นี้เอาปะครับ
โอ้ย
อยากได้ปะครับ
อยากได้อยู่ที่ว่าอันบ่เราที่จังไหนให้เราเทียดให้ฟังเนี่ย
โอ้ยเอา
เราเทียดจักบาทอยู่
เอาดีๆเด้อเผื่อเงิน
เงินหลายแต่นี่อยากจะเศร้าพระ
โอ้ยหน่อ
ยังไม่
เฮ็ดได้ซ้ำนี่แหม อาตมาบวชโดนบวชก็เลยลืมหมด
โอ้จนผมปงเนาะบวชโดนไร
บวชโดนหลาย บวชวัดบวช ถ้าแปลงอีกอยู่พระกระได
บวชโดนบวชโดนคัก
โอ้ยคือครับ
อันเดี๋ยวให้สัมผัสเนี่ย อันค้างบ่
ขังคือหยังนี่
ว่า
ขังจนเราออกมาบ่ได้
ให้ถามอีกจักบาทเนี่ย
นี่ยังครับ
อันอยู่ในวัดเบิ้งผ้านิดหน่อยเบิ้งหนังโป๊บ่
โอ้ยคัก ซึกย้อนอันนี้ละ
โอ้ยบ่เอาข่อยบ่เอาแล้วกันผ้านิดหน่อยเบิ้งหนังโป๊ข่อยบ่เอาข่อยบ่เอา
บ่แมน โอ้ยหายใจบ่ออก เจ็บพระข้างนอกบ่ยานบาป
อันบวชตะโดดจนผมปงเนาะ
ยังบอกว่าหัน ถามยังบอกว่าหัน
ถามว่าอยู่ในวัดพระนิดหน่อยเบิ่งหนังโป๊บ่
บ่
อันหนังเกาหลีหนังญี่ปุ่น
แมนพาเด็กหน่อยเบิง เฮาเบิงผู้เดียว
ติโต พ่อครับ
คือบ่
ฮะบ่พาจะ
ไม่ก็บ่เอาอีกแล้ว
พานิดหน่อยเบิ่งหนังโป๊
เขาบ่เอาเขาบ่เอาเอาไหมเอาไหมเอาไหม
เอาคนที่ไม่ออกคำ
เอาตัวไหมเอาตัวไหม
คุยกับไปออกคำเนี้ย
เอาเมซี่มันมานำอยู่
คุยกับไปออกคำเนี้ย
โอ้ยเป็นผมซื้อแต่โดนแล้วเมซี่
เท่งกระเตียบเขาเท่งถงเงินมันได้ปวดหัว
วางไหนเนาะครับวางไหนเนาะเอาปะครับท่านเศรษฐี
นะ
วางไหนเนาะครับพระบ่วัก
มันเสียเอาจังไหนเขาเลี้ยงมากมากอยู่เบิ่งเนี่ย
โอ้ยพระ
เราจะมาพอบุญเราเสียเอาว่าองค์นี้องค์นี้
จัง
รุ่นนิยมพิมพ์นิยมนี่รุ่น
เราบอกเอาแล้วเศร้าเหรียญพาแล้ว
ว่า
มีอีกอย่างนึง
เรา ไปเล่นรถไถบ่พี่
เราไปเล่นรถไถก็รถวิบาก
ท่านเศรษฐีครับมีอีกอย่างหนึ่ง
ฮะ
พระสุดยอดครับองค์นี้สุดยอด
รุ่นไหนรุ่นไหนรุ่นไหน
นางกวักครับ
นั่งกวักบ่
นางกวักครับ
โอ้
การมาค้าขายได้เบิดสุอย่างครับบ่เอาบ่เอา
มาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่ง
เอ้ยเอิดมาครับเอิดนางกวักมา
มาเจ๊ง มาเบิ่ง เอามาเอามาโอ้ยอยากเบิ่งอยู่
คุณแล้วครับพิมพ์นิยมนะครับ
อีนักกวักนี่อีไดเนี่ย
พิมพ์นิยมครับ
พี่นิยมบ่
พิมพ์นิยม
นักกวักบ่
เบ้าบ่ได้เบ้าบ่ได้
มันยิ้มหรือมันไห้ออกมา
เบิ่งบ่ออก
มันยิ้มหรือมันไห้ออกมา
นางกวักเบาบ่ได้ทองคาถาอย่างเดียว
โอ้นั่นกินนั่น นั่งกวักทองคาถาอย่างเดียว
สุดยอดนะครับสุดยอดองค์นี้ครับ
มันคือบอกหีมันโอ้ย ว่าถั่วที่ว่า
อย่าท่วงครับอย่าท่วงมันบาป
ต่อที่สาธารณะกำนัน
โอ้ยเป็นไงครับนางกวักผม
อันนี้นักกวักบ่
ครับผมเว่าบ่ได้ดอกครับ
มันคือมันมีห่านอยู่
ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์เอาลงมาแล้ว
มันมีห่านอยู่
นิมนต์ลงมาแล้วนี่ละองค์นี่ละสุดยอด
โอ้อันนี้บ่
ครับผม
อันเดียวเดียวขอบคุณเขาออกมาหันเลย
เชิญสำรวจครับเชิญสำรวจโอ้ยขอบคุณมาตั้งงานบ่
ขอบคุณมาแต่งงานมาหันแล้วอันของงานเขาบริเชิญอยู่หันอยู่สิ
โอ้ผุดนะผุดนะฝากไว้นี่ฝากไว้นี่ ฝากไว้ครับเอาไว้นี่เลยครับ
เอาไว้หันบ่เอาไว้ก็ไว้ได้ไป
โอ้ขอบคุณครับ ครับ
มันเป็นยังไงนั่งกวักสรรพคุณ
เชิญสำรวจครับ สำรวจครับสำรวจโอ้ย
สำรวจบ่เดี๋ยวให้เบิ่งได้
ครับผม โอ้ยสุดยอดครับผม
เอาปาดได้ตัว
เป็นไงครับ
นั่งกวักยังไงก็มันนอยใหญ่แท้
บ่มีนอครับบ่มีนอ
เฮ้ย ผมมีน้อง
นะบ่มีนอครับ
เดี๋ยวให้คอยเบิ่งคักๆกันเด้อ
เอาเลยครับเอาเลย
แม่มขนตาของมันไผ่หยาอยู่เถียงหน้า หามเอ้ยมันหลับเอ้ามันคือหลับ
สัมผัสได้สัมผัสได้ครับโอ้ของแท้ครับศักดิ์สิทธิ์
สัมผัสได้บ่ เดี๋ยวนะ
สัมผัสได้ครับ
เอ้ามันก็ดังอยู่ที่
โอ้ย สัมผัสได้ครับจับเบิ้งจับไปผมบ่แพ้ครับนักกว่าผม
เนี่ย อันได้บ่
ครับ คุณแล้วครับ
ช่วยเอามันมาไว้หีนะ
อะไรครับ
มันคือว่าช่วยสั่น
เอ้าเป็นสั้นบ่ครับ
เอาไหม
เอาไหมเอาไหม
โอ้ย ช่วย ใจไปไปนี่จะจ้า มันนี่
คือมาสัตว์เนาะ เดี๋ยวผมปรึกษานักกว่ากันเด้อ
เอาปรึกษากันสักวัน จะมาต้มเงินกูได้ช่วงหานี่
แต่ว่าจากไปเห็นอีหยัง
มันจะต้มเงินกูได้นี่จุ่มนี่
ว่าให้ท่านถามมาด้วยว่าให้
ปาดเออกูไม่ต้มง่าย
ก็ว่าให้เปลี่ยนให้เป็นบทนักว่ามันนี่แม่
ว่าเอาเงินตัวเงินอดเอาค่อยกินค่อยกิน
ตัวเอาก่อน
ครับเดี๋ยวค่อยกินเขาเดี๋ยวค่อยกินอดเอาได้อดเอาครับ ครับผม
เฮ้
นางกวักศักดิ์สิทธิ์ครับ
สักเจ็ดบ่
ท่องคาถาใส่แล้วครับมึง
อันให้บูชาเท่าใดกว่าบาท
ครับอันนี้ครับ
ให้บูชาเท่าใด
เดี๋ยวมาปรึกษากันนะนี่
เอาอีหลีบ่เอาจังไหน
โอ้ย องค์นี้นะครับบ่แพง
แพงบ่
5 ล้าน
5 ล้าน
5 ล้าน
เอ๊ะมึงนี่
บ่แพงครับ ศักดิ์สิทธิ์แห่งทองคาถามือเดียว ค้าขายลำด้วยครับค้าขายลำด้วย ครับผม
มันก็ที่ลำด้วยครับแต่เราก็สวบเอาสวบเอาแท้
อันไหนเนี่ยเปลี่ยนอะไรกันวะ
นักว่าคามันยัง มันจะกินโป้งแท้
ศักดิ์สิทธิ์ครับ
นักคิดบอก
ครับผม
เอาไว้ไหนไปเลย
คนเอานี่
โอ้ยศักดิ์สิทธิ์อะไรดี
ครับผมครับ อุ้ยบูซ่าหาล้านนี่คุ้มค่าครับ เดินทางไปเซยูรอดปลอดภัยครับไม่มีปัญหาครับ
เอาเฮาเสียวตรงที่ว่าเฮาเบิ่งอีกเจียได้เด้อ
เอาเลยครับ
ให้เบิ่งคักๆกันเด้อ
ครับผม
ปาดตัวหน้าตาก็งามนั่งกวักไหม
เอาปะครับเอาปะ
ในแม่ อันที่ว่าให้เขาเบิ่งคักๆกันเด้อเนี่ย
ครับผมสัมผัสได้ครับ
อันมันกระเทยบ่มีอ่อยอตัวนี่เบิ่งอยู่นี่
ไม่คือว่า
เบิ่งกระเทยบ่มีอ่อยอเนี่ยกันเนี่ยนะว้าวดอกว้าวว้าว ลุก
เอารถครับเอารถเอารถ
เฮ้ยก็มาเอา เป็นยังก็มีอ่อยย่อ
มันมีอ่อยอ
เป็นยังก็สิว่าเอา ครั้งกับครั้งเนี่ย
พอเอาไว้ให้เอาแล้วจองมาแล้ว แล้วเสียวนั่งกวางนี่แหละไปอยู่นั่นแล้ว
เอาบ่ซื้อบ่ครับตกลง
บ่ซื้อก็สิให้เดียวนี่ ให้สองเทียเอาบ่
เอาก็เอาวะ ป้าเขาจะพาไปเอาไปเอาปะ
มา กลับ
ไปแพ้ไป
ว่าที่โอ้ย บทอื่นก็ว่าให้เรียนบทนี้ว่านี่แหม่ ออกจากเตี้ยงโตออกจากงานนะฮะ
กิจการนักเรียนขอบคุณเด้อครับเนี่ย ที่จิผมมียังแสดงหลายกว่านี้ครับ ของฝากครับเขียนนักรู้ <laughs> ไม่ดีแล้วไม่ เก็บกระดูกเสร็จก็ไม่ใช่ไปกินต่อ
จบเลยบ่
บ่ขอเชิญหน่อยไฟ